ในโลกของการออกแบบมีชื่อหนึ่งที่เราจะหนีไม่พ้น ไม่ว่าจะเดินเข้าเมืองไหน ไม่ว่าจะมองตึกตรงหน้า หรือแม้แต่บ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่ ชื่อนั้นก็คือ Le Corbusier ชายผู้เปลี่ยนความหมายของคำว่าบ้าน จากสิ่งปลูกสร้างที่หรูหราสำหรับคนมีเงิน ให้กลายเป็นเครื่องจักรแห่งการอยู่อาศัยที่ทุกคนเข้าถึงได้ เขาไม่ได้ออกแบบแค่บ้าน แต่เขาออกแบบแนวคิด และแนวคิดนั้นยังคงอยู่กับเราจนถึงวันนี้ การเรียนรู้เรื่องของเขาคือการเรียนรู้ว่าการออกแบบสามารถเปลี่ยนโลกได้อย่างไร แม้ในบางครั้งโลกจะยังไม่พร้อมรับมันก็ตาม แล้วคุณล่ะ พร้อมจะมองเมืองในมุมใหม่ไปกับเขาหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ No Meaning Podcast ตอนนี้เราจะพูดถึง Le Corbusier สถาปนิกผู้สร้างเมืองด้วยความฝัน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบ้านยุคใหม่ ถึงหน้าตาคล้ายกันไปหมด กล่องสีขาว หน้าต่างแนวยาว เรียบง่าย จนแทบจะไม่มีอะไรเลย จริงๆ แล้วบ้านแบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองหรอกครับ แต่มันเกิดจากความคิดของชายคนหนึ่ง ชายที่มองว่าบ้านควรเป็นมากกว่าสิ่งปลูกสร้าง แต่ควรเป็นเครื่องจักรสำหรับการอยู่อาศัย ชายคนนั้นก็คือ Le Corbusier Le Corbusier มีชื่อจริงว่าชาร์ล เอดูอาร์ ชองเนเร่ เกิดเมื่อปีค.ศ. 1887 ที่เมืองลาโชเดฟง ในสวิตเซอร์แลนด์ เขาเริ่มต้นจากการเรียนเป็นช่างฝีมือทำนาฬิกา เขามองว่าโลกใบนี้มีระบบที่ใหญ่กว่านั้น เขาเดินทางไปฝรั่งเศส อิตาลี กรีซ และอินเดีย เพื่อศึกษาอาคาร วัด บ้านเมือง และชีวิตของคนธรรมดา และทั้งหมดนั้นกลายเป็นมหาวิทยาลัยของเขา ในปีค.ศ. 1920 เขาเริ่มใช้นามแฝงว่า Le Corbusier และเผยแพร่แนวคิดการออกแบบโลกใหม่ๆ ผ่านนิตยสารต่างๆ Le Corbusier เชื่อว่า บ้านคือเครื่องจักรสำหรับการอยู่อาศัย บ้านที่ดีไม่ควรฟุ่มเฟือยหรือตกแต่งเกินจำเป็น แต่ควรเน้นทำงานได้ดีเพื่อสนับสนุนการใช้ชีวิตของมนุษย์ เขาจึงเสนอแนวคิดที่เรียกว่า 5 หลักการของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ได้แก่ 1. เสายกพื้น ทำให้อาคารลอยขึ้นและเปิดพื้นที่ใต้บ้าน 2. หลังคาราบ ใช้เป็นสวนหรือพื้นที่พักผ่อน 3. ผังอิสระ ไม่ผูกกับผนังรับน้ำหนัก 4. หน้าต่างแนวนอน รับแสงธรรมชาติได้ทั่วถึง 5. ผนังอิสระออกแบบได้ตามใจไม่ขึ้นกับโครงสร้าง เขายังเสนอแนวคิดผังเมืองในฝันที่เรียกว่า วิลลาเดียส หรือเมืองแห่งแสง เมืองที่แบ่งโซนอยู่อาศัย พักผ่อนและทำงานไว้อย่างชัดเจน เขาออกแบบให้มีพื้นที่สีเขียว พื้นที่เดินเท้า และระบบถนนที่มีระเบียบ เพื่อให้เมืองกลายเป็นระบบเครื่องกลที่รับใช้มนุษย์ ผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ วิลล่าซาวัว บ้านกล่องสีขาว ที่ลอยเหนือพื้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เขายังเป็นผู้ออกแบบเมืองทั้งเมืองอย่างจันดิกาในอินเดีย และโบสถ์นอเทรดามดูโอที่รองชอง ซึ่งเป็นผลงานที่แสดงด้านกวีและศรัทธาของเขา Le Corbusier ไม่ใช่แค่สถาปนิก แต่คือผู้ออกแบบระบบชีวิตในมนุษยศตวรรษที่ 20 เขาตั้งคำถามว่า บ้านควรเข้าใจมนุษย์ไหม เมืองควรเยียวยาวิถีชีวิตผู้คนได้หรือเปล่า แม้งานของเขาบางชิ้นจะถูกวิจารณ์ว่าเย็นชา แต่เขาก็คือผู้ที่กล้าคิดระบบใหม่ก่อนที่โลกจะพร้อมรับมัน เขาคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดออกแบบเพื่อชีวิต เขามองบ้านเป็นเครื่องมือ มองเมืองเป็นระบบ และมองสถาปัตยกรรมเป็นกลไกที่มีหัวใจ ในทุกครั้งที่คุณมองเห็นอาคารสีขาว หน้าต่างแนวยาว เส้นสายตรงไปตรงมา ลองนึกถึงชายคนหนึ่งที่เคยฝันถึงมันมาก่อน ชายคนนั้นคือ Le Corbusier แล้วพบกันใน EP หน้า เราจะพาคุณไปรู้จักโรงเรียนที่เปลี่ยนโลกของการออกแบบเบาเฮาส์